ก่อนรุ่งสางวันนี้ เมื่อคืนนอนไม่หลับ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการควบคุมกายทิพย์ได้แล้ว อาจจะมีส่วนกับเรื่องท้องไส้ด้วย เมื่อคืนท้องไส้ปั่นป่วนมาก สามารถเริ่มจะเข้าใจเทคนิคการควบคุมการเข้าออกของกายทิพย์ ตัวสำคัญก็คือว่าลูกแก้วใสๆเป็นการชาร์จพลังงาน หาลูกแก้วนึกถึงลูกแก้วสีใสเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ที่กลางของมือ เอานั่งขัดสมาธิเสร็จแล้วเอาตัวสำคัญคือเอานิ้วโป้งชนกัน นั่งขัดสมาธิเอานิ้วโป้งชนกัน แล้วก็มีลูกแก้วอยู่ตรงกลาง เหมือนลูกแก้วลอยอยู่ตรงกลาง อยู่ข้างนอกร่างกาย อยู่ข้างนอกร่างกายเป็นการชาร์จพลังงาน เป็นการชาร์จพลังงานที่ชาร์จพลังงาน เก็บพลังงานเอาไว้ ถ้าเรามีพลังงานตัวนี้ เราก็จะสามารถเข้าออกเข้าออกได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะเก็บพลังงานลูกแก้วตัวนี้เป็นพลังงานที่สำคัญมาก ลูกแก้วการทดลองครั้งนี้เป็นสิ่งที่รอมานานได้แล้ว แล้วก็ตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกฝนการเดินทาง วันนี้ได้เดินทางไปเข้าออกไปครั้งแรก ไปที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งเป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ลักษณะใกล้เคียงกับโลกมนุษย์มาก บ้านออกจะมีรกๆนิดนึง แล้วก็มีประตูแบบประตูบ้านทั่วไปสามารถเปิดเข้าไปได้ขออนุญาตเขาก่อน เปิดเข้าไปได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเสร็จก็จะเจอหิ้งพระ เจอรูปพระต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ว่านึกไม่ออกว่าเป็นพระที่อยู่บนโลกหรือว่าแต่เป็นหิ้งพระเขาก็ให้เขาเข้าไปดูได้แล้วก็จากนั้นก็กลับมาดูดกลับเข้ามา ดูดกลับเข้ามาแล้วก็ออกไปอีกครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็พยายามบินวนให้ทั่วไปในสถานที่แบบใกล้ๆรอบๆสังเกต ครั้งนี้ภาพชัดมาก เห็นสิ่งต่างๆ เห็นสิ่งต่างๆ ได้พยายามเห็นสิ่งต่างๆ เห็นกระบวนการ การเหาะการชาร์จพลังงานระหว่าง ออกไปได้ก็คือ ตัวสำคัญก็คือลูกแก้ว เพราะว่า ปัญหาก็คือเวลาถ้าออกไปเนี่ย พลังงานมันจะหมดระหว่างทาง พอพลังงานมันหมดระหว่างทางเนี่ย มันก็จะดูดกลับแต่ว่าการดูดกลับบางทีมันก็ เป็นอันตราย ที่แบบมันดูดกลับปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้กระแทก อันตรายคราวนี้วิธีการกลับก็คืออาจจะต้องกลับเข้ามาเป็นทีละชั้นทีละชั้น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  เหมือนคล้ายๆวิชาธรรมกายออกทีละชั้นชั้นชั้น แต่ว่า ครั้งนี้ได้ไปเหมือนสถานที่เป็นเหมือนมิติทดลองเหมือนมิติทดลอง มีความ สวยสดงดงาม ครั้งที่สองเป็นมีความเหมือนเป็นสถานที่พักผ่อนคล้ายๆ บอกไม่ถูก ว่า เป็นที่ไหนแต่ว่าสวยงามกว่าโลกนี้ด้วยแล้วก็ครั้งที่สองที่ออกไปก็พยายามบินวน พยายามควบคุมการเหาะ การ ขึ้นลงแต่ก็มีการติด หลังคาบ้างมีอะไรบ้างต่างๆแล้วก็รอบๆก็เป็นต้นไม้เป็นอะไรต่างๆเท่าที่จำได้แต่ว่า บางส่วนมันจะลางเลือนไปต้องรีบอัดเสียงเอาไว้ แล้วก็กระบวนการที่ เจอก็คือน่าแปลกมากคือ ได้เจอ ท่านอ้นด้วย ได้เจอท่านอ้นแล้วก็ เจอ พระอาจารย์รัตน์ด้วยแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือเปล่า เหมือนเป็นอีก พระอาจารย์รัตน์อีกมิติหนึ่งเหมือนกายของพระอาจารย์รัตน์อีกมิติหนึ่งกับกายทิพย์ของ ท่านอ้นอีกมิติหนึ่งแต่ว่าได้สามารถที่จะคุยได้พูดเป็นเสียงเป็นปากพูดคุยได้ ประหลาดมากแต่ว่าบทสนทนา ไม่ค่อยชัดเจนนักลางเลือนนึกไม่ออก สามารถพูดคุยได้ แล้วก็ ในสถาน ในมิติทดลองตัวเนี้ยก็จะมีลูกแก้ว ลูกใหญ่ๆอยู่กลาง เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆทะเลสาบใหญ่ๆมีลูกแก้วตัวนี้อยู่ลูกแก้วนี้สวยมากใหญ่มาก เหมือนเป็น สัญลักษณ์ที่จะบอกไว้ว่า ให้เรา ถ้าเราจะออกไปอย่างนี้อีกต้องมีการชาร์จพลังงานตัวนี้ ด้วย พลังงานตัวนี้เหมือนสมถะกรรมฐานชาร์จเอาไว้ชาร์จเอาไว้ชาร์จเอาไว้ ถึงจะทำให้ อยู่ออกไปได้นานนะแล้วก็ ในตัวมิติทดลองตัวนี้ ผมได้ ออกไปเข้ามาแล้วออกไปแล้วก็เข้ามา แล้วก็ออกไปอีกรอบที่3รู้สึกว่า เริ่มที่จะ รู้กระบวนการการควบคุม ก็คือตัวสำคัญคือต้องมีการชาร์จพลังงานนะเราต้องฝึกสมาธิไว้ด้วยแล้วก็เผากิเลสก็สำคัญเราต้องเผาไว้ด้วยแล้วก็ มันอาจจะมี ภาวะอะไรบางอย่างอย่างเช่นความเหนื่อยหรืออะไรบางอย่าง ที่อาจจะส่งผลด้วยแล้วก็ ท้องไส้ที่ปั่นป่วนก็อาจจะมีผล ซึ่งตัวนี้ยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไง ตัวนี้ คราวนี้ เมื่อคืนเนี่ยเข้าออกได้หนึ่งเข้า ออกไปครั้งแรกพลังงานหมดแล้วดึงกลับแล้วก็กลับมาชาร์จได้ แล้วก็ออกไป เสร็จ พลังงานหมดแล้วก็ดึงกลับมาได้แล้วก็ออกไปอีกครั้งหนึ่งรอบที่3มันก็เช้าพอดีก็ พอตื่นขึ้นมารู้สึกไม่เหนื่อยเพราะว่า พอดีรู้วิธีชาร์จแล้ว ตัวการชาร์จ นั่งสมาธิเอาไว้ข้างนอก จะคล้ายๆวิชาธรรมกายแต่ว่า ใช้ลูกแก้ว อยู่ข้างนอก ร่างกาย ไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างนอก พลังงานตัวนี้ก็จะเป็น เชื้อเพลิงเวลาที่จะออกไปเที่ยว ตัวมิติตัวนี้คิดว่ายังเป็นตัว มิติทดลองอยู่ แต่ว่ามีความสมจริงมาก มีความสมจริงมีความ โอ้มหัศจรรย์จริงๆมหัศจรรย์แบบ นี้ที่ แทบจะเรียกว่า รอคอยจะทำแบบนี้ได้ มาเนิ่นนานแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวอัดเอาไว้ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปสวนบู สวัสดีครับ